Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดตำนานความเป็นรถยนต์คอมแพคที่เชื่อถือได้ ใช้งานได้จริงและมีราคาที่คุ้มค่าในตลาดยานยนต์ทั่วโลก โตโยต้าได้พัฒนารุ่น Corolla มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน และในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้โดดเด่นด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความประหยัด ความทันสมัย ความปลอดภัย และเทคโนโลยีรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและฟีเจอร์ล้ำสมัย ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ซื้อรถครั้งแรก ครอบครัวและผู้ที่ใช้รถเดินทางทุกวันด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยวตัวเลือกเกรดการตกแต่งที่หลากหลาย และระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ Corolla ยังคงรักษาชื่อเสียงที่แข็งแกร่งของโตโยต้าในกลุ่มรถคอมแพคได้อย่างดี ในส่วนของดีไซน์ภายนอก Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความโมเดิร์นไว้ด้วยเส้นสายคมชัดและสัดส่วนที่ดูสปอร์ต ด้านหน้าปรับโฉมใหม่เล็กน้อยด้วยกระจังหน้าที่ดุดันขึ้นและไฟหน้าเลดที่ได้รับการปรับดีไซน์ให้หรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายที่ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ไม่เพียงเพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยผู้ซื้อสามารถเลือกดีไซน์ล้อได้ตั้งแต่ล้ออัลลอย สิบหก นิ้วไปจนถึงล้อสปอร์ต สิบแปด นิ้วโฉม โดยรวมผสมผสานระหว่างความหรูและความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ทำให้ดึงดูดทั้งกลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่และครอบครัว ภายในห้องโดยสาร Corolla ให้บรรยากาศที่พิถีพิถันเกินกว่ามาตรฐานของรถในคลาสเดียวกัน วัสดุในห้องโดยสารให้สัมผัสที่ทนทาน แข็งแรงและเมื่อขยับไปยังรุ่นที่สูงขึ้น จะได้พื้นผิวสัมผัสนุ่มและวัสดุหุ้มเบาะที่ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เบาะนั่งให้ความสบายและรองรับได้ดีทั้งในการขับขี่ในเมืองสั้นๆ หรือเดินทางไกลบนทางหลวงผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาที่ดี แต่ผู้โดยสารที่ตัวสูงอาจรู้สึกว่าพื้นที่ศีรษะในรุ่นซีดานค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับคู่แข่ง พื้นที่เก็บของยังคงตอบโจทย์รุ่นซีดานมีช่องเก็บสัมภาระกว้างขวาง ขณะที่รุ่นแฮตช์แบ็กยืดหยุ่นกว่าในการบรรทุกของขนาดใหญ่ คอกพิทที่เน้นผู้ขับช่วยให้การควบคุมใช้งานง่าย โตโยต้าคงปุ่มกดจริงไว้คู่กับระบบสัมผัสเพื่อให้สะดวกสบายมากขึ้น เทคโนโลยีเป็นหนึ่งในจุดเด่นของ Corolla สองพันยี่สิบห้า ทุกรุ่นมาพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รุ่นพื้นฐานมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วขณะที่รุ่นสูงสามารถเลือกหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ให้ภาพคมชัดและตอบสนองไวขึ้น มีการเชื่อมต่อไร้สายกับสมาร์ทโฟน พอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายที่มีให้เลือกเสริม หน้าปัดดิจิทัลในบางรุ่นเพิ่มความทันสมัย แสดงข้อมูลการขับขี่การนำทางและการแจ้งเตือนความปลอดภัยได้ตามต้องการ รุ่นพรีเมียมยังมาพร้อมระบบเสียง เจ บี แอล เพื่อประสบการณ์ความบันเทิงที่ดียิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นที่ความประหยัดและความน่าเชื่อถือ เครื่องยนต์มาตรฐานคือเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เพื่อการส่งกำลังที่ราบรื่นให้แรงเร่งที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังคงประหยัดน้ำมันได้ดีโดยทำได้เฉลี่ยประมาณ สามสิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และสูงสุด สี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดมากขึ้น รุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ตัวเลขประหยัดเชื้อเพลิงเกิน ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอนต่อการใช้งานรวมระบบไฮบริดทำงานเนียบเนียน และเปลี่ยนโหมดระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างราบรื่น สมรรถนะการขับโดยรวมมั่นคงพวงมาลัยแม่นยำ และช่วงล่างถูกปรับแต่งให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมที่มั่นใจ เรื่องความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลักของ Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นมาตรฐานประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยประคองรถในเลนรุ่นสูงขึ้นจะได้ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังทำให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไลน์อัพของ Corolla มีหลายรุ่นย่อยให้เลือก ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่คุ้มค่าไปจนถึงรุ่นสปอร์ตอย่าง เอส อี และ เอ็กซ์ เอส อี และรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัด แต่ละรุ่นเพิ่มฟีเจอร์ด้านความสบาย เทคโนโลยีและดีไซน์ตามลำดับทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และงบประมาณ ความคุ้มค่ายังคงเป็นจุดขายสำคัญ เนื่องจาก Corolla ให้มูลค่าที่เหนือกว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกัน พร้อมทั้งมีราคาขายต่อสูงและค่าบำรุงรักษาต่ำ ในด้านการครอบครอง Corolla ได้รับการยกย่องมานานในเรื่องความทนทานและความเชื่อถือได้ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะสานต่อจุดแข็งนี้การบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่าย และเครือข่ายศูนย์บริการของโตโยต้าครอบคลุมกว้างขวาง ช่วยให้เข้ารับบริการได้สะดวกด้วยประวัติที่พิสูจน์แล้วผู้ซื้อสามารถมั่นใจได้ว่ากำลังลงทุนในรถที่ไว้ใจได้ไปอีกหลายปี โดยรวมแล้ว Corolla สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เน้นความหวือหวาแต่เน้นการตอบโจทย์ในสิ่งที่ผู้ขับส่วนใหญ่ต้องการจากรถคอมแพคอย่างแท้จริง มาพร้อมดีไซน์โมเดิร์นระบบความปลอดภัยล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย และความประหยัดเชื้อเพลิงในแพ็กเกจที่ใช้งานได้จริงและเข้าถึงง่ายสำหรับคนทำงานที่ต้องการรถคู่ใจในชีวิตประจำวัน ครอบครัวที่มองหารถคันที่สองที่คุ้มค่า หรือผู้ใช้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและเลือกตัวเลือกไฮบริด Corolla ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ครบเครื่องที่สุดในคลาส โตโยต้าได้ส่งมอบรถที่คงคุณภาพและความคุ้มค่าอีกครั้ง ทำให้ Corolla ยังคงเป็นที่ต้องการและทันสมัยในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อไปในอนาคต สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตยานยนต์ รีวิวสเปคและรายละเอียดของรถรุ่นต่างๆ เช่น Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมติดตาม เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส